เกมเริ่มแล้วนะครับ ระวัง โอ้โชคดีเลยครับ โอ้ใจหายว่าเหมือนเราจะได้ลูกฟาวนะครับปะทะกับผู้รักษาประตูในขอบเขตของประตูเนี่ยครับ อ่า ไปแล้วทำได้ไหมฟิลิปเป้อืม ศิวกรเตียวตระกูลนะครับจะเป็นคนเตะ อุ้ยระวัง แถวสองมีไหม ปั่นเข้าไปเลย เอาแล้วทำยังไงขึงขึงไม่ได้ เปิดเข้ามายัดอืมก็ดูว่าสมควรจะเป็นใบเหลืองไหมโอ้นี่มันใบแดงได้เลยนะครับกระโดดสองขามาอย่างเงี้ย ดูนะครับสองขา เนี่ยมันใบแดงได้นะครับ ไม่ได้สักใบ ดูฟิลิปเป้ยิงเองเลย ไม่ได้อีก ศิวกรเตียวตระกูลลากเข้ามาฟิลิปเป้อือหือจับห่างตัวเอาแกตัวได้ไหม อืมนอ ฟิลิปเป้ก็เรียกใบเหลืองได้แล้วนะครับ ดูนะครับกระชากหนีและโดนสอยด้านหลัง สอยกัน ลูกนี้อันตรายนะครับ อืมประตูโอเค อืม กลายเป็นเราเสียฟาวล์ซะอีกนะครับ ระวังโอเค ยังยังอย่าเคลียร์ให้ขาดเคลียร์ให้ขาด <coughs> ฟิลิปเป้ บิว ศิวกร ทำไง ฟิลิปเป้ทำไง อืมโยนให้ใครวะ <coughs> ลูกนี้ดูตัวประกบด้านหลังนะครับกวาดสวย โอ้เกือบไปโชคดี อืมก็เตะมุมลูกนี้ก็คงจะหมดครึ่งแรกอะครับต้องมีสมาธิกันนะกองหลังดูที่ตัวประกบอะครับ ตัวประกบใครประกบมันดีกรรมการเป่าหมดเวลาครึ่งแรกไหมเป่าเรียบร้อยครับ เตะมุมระวังนะโอเค ดูของเรา อืม บาดเจ็บไหม ดูตัวประกบ ใจเย็นใจเย็นโอเค ลูกนี้ตัวประกบเราเกือบเข้าพวดไปนิดนึงนะครับ ดีว่าประตูปัดได้ เกือบไปลูกนี้ โชจีฮุนกับสนุการจะได้ลงนะครับแทนจอนกับแทน สราวุธอินแปน ระวัง ระวังประกบดีๆโอ้อ้า เซฟได้อยู่ วู้เสียวลูกเนี่ยเกือบเสียประตูนะครับดูลูกมันฉลับอะเห็นไหมแต่ว่าเท้ายังติดเท้าอยู่อะ โชคดีมากๆเลยครับเนี่ยครับ ปฏิกิริยาใช้ได้อยู่ครับ ดูตัวประกบโอ้ ก็มาดูลูกนี้ครับเก๋าครับ บิลเก๋ากว่าก็เลยได้ฟาวล์พิธีวัฒน์ตักบอลข้ามฟากมาบินตกใส่ขาศิวกรมองไม่ทัน อย่าพูดนะอย่าพูดเออ โชติพัฒน์ลงแล้วนะครับแทนศิวกรเตียวตะเอกนิตแทนฟิลิปเป้ครับเราเปลี่ยนแนวรุกลงไปทั้งคู่นะครับ ชินภัทรลีออส่งมาวสันต์วสันต์คืนให้ชินภัทรปั่นสวยสะบัดอืม เอกนิตถ่ายบอลลูกนี้ให้บินลงสิ เอกนิตก็ ฟื้นจากอาการบาดเจ็บมานะครับ โอ้ ระวัง ลูกไม่ออกหลังด้วย ชิปหายแล้วลูกโทษเลย ก็โดนใบเหลืองไปด้วยครับ เหลืองไปครับสุภโชคจะเป็นคนยิงดูว่าเราจะเซฟได้ไหม ก็กรรมการก็เตรียม เป่าไปแล้ว คือการเซฟอะลูกโทษเนี่ยผมอยากให้ประตูของเราเนี่ยสอนกันเลยนะครับไม่ต้องพุ่งข้างไหนข้างหนึ่งเนี่ยรอดูบอลอย่างเดียวมันจะออกเท้าไหนถ้ามันยิงเบาก็เสร็จเราอย่างเดียวครับผมไม่ชอบเลยที่ประตูจะต้องมาเลือกข้างแล้วพุ่งไปอย่างเงี้ยลองแก้ไขใหม่นะครับถ้าปฏิกิริยาประตูดีกว่าคนยิงเนี่ยคนยิงกดดันกว่าครับไม่ต้องทิ้งตัวรอดูบอลอย่างเดียวจบ เอาใหม่ยังมีเวลาครับ เนี่ยดูครับเพราะเราเลือกทิ้งตัวก่อนนะแทนที่จะดูแต่บอลอย่างเดียวอ่ะ ชัยวัฒน์บุราณก็เตรียมลงแล้วนะครับ สุประโชคลูกนี้เร็วอย่างจรวดเลยครับ วสันต์ทำไงวสันต์เปิดมา โอ้โหบุ๊กโดนแซนด์วิช ก็ลงแทนสุริยานะครับ ชัยวัฒน์บุราณผ่านยัดเข้ามาได้ไหมอีกนิดนึง เอ้าไม่ได้จุดโทษเว้ยก็กำลังเช็ค วี อาร์ ก็ดูว่าจะให้จุดโทษไหมเพราะพอผ่านเข้าไปเนี่ยเขาไม่โดนบอลเลยครับแต่เราครองบอลได้แล้วดูเหมือนจะไม่ให้อะครับ แฮนด์บอลสนุกการเปิดเข้าไป อืมได้ไหมดึงกันหรือก็เราก็โวยวายผู้กับลายเส้นเลยก็นี่เลยครับต้องดูภาพช้าครับดูว่ามีดึงไหม เหนียวนั่นเห็นไหมครับผักอืม กรรมการเมื่อกี้ก็เช็คแต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูนะครับแล้วก็ไม่ให้ครับ ชัยวัฒน์เปิดเข้าใน อืมนี่ก็นิดอืมนิดเดียว ผมนี่ลุ้นให้ลุ้นลุ้นลุ้น เหลือเวลา ไม่ถึงสามนาทีนะครับไม่รู้ว่าทดเวลาบาดเจ็บเท่าไหร่เสียดาย ก็เอาใหม่เอาใหม่ยังมีเวลา โต้กลับได้ไหม อืม พิธีวัฒน์ตักบอลข้ามมาอีกด้านหนึ่งโชติพัฒน์ไม่ถึงครับ ก็เราช่วงท้ายโช โชจีฮุน เงยหน้าแล้วปาดเข้ามาเอกนิตลากเปิดได้ไหมลากไปสุดแล้วตัดเข้ามาข้างใน สนุกการเตะมุมครึ่งหลังแล้ว ทดเวลาสี่นาทีนะครับ เราก็รีบทำเกมขึ้นมาช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับชัยวัฒน์จะไปได้ไหม ก็เริ่มเพสซิ่งหนักขึ้นแล้วนะครับ ชัยวัฒน์พลิกเข้ามา พิธีวัฒน์ตักให้โชติพัฒน์ โชติพัฒน์ เบิ้ลมาให้บุ๊กบุ๊กปล่อยให้โชจีฮุนให้วิ พิธีวัฒน์มายิง ไก่ไม่ได้ครับสนุกการจับบอลไม่อยู่อีก หมดเวลาแล้วนะครับกรรมการเป่าจบ เราก็แพ้ทั้งไปทั้งกลับเลยครับปีนี้แพ้ที่บ้านศูนย์หนึ่งแล้วก็แพ้ที่บ้านเขาหนึ่งประตูต่อศูนย์ ยอมครับ ก็ไม่มีข้อแก้ตัวครับ แพ้ก็คือแพ้ แต่เสียดาย เอาใหม่เอาใหม่ครับ เด็กๆมีกำลังใจกันใหม่เพื่อนๆก็ช่วยกันเชียร์ต่อไปครับ แมตช์หน้าเจอราชบุรีครับ โอ้โหราชบุรีนี่กรรมการก็เป่าเข้าข้างยิ่งกว่ากับบุรีรัมย์อีกเลย